สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat&Ploy นะคะ ประจำคอลเลกชันที่ สามสิบสอง เทปที่หนึ่งค่ะ พบกับคุณบุ๋มดารันพรและดิฉันติ๊บเปียธิดาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมาเจอกันแบบว่าเสื้อผ้าสีสันร้อนแรงทั้งคู่นะ
ใช่นะคะ เอาใจนะคะกับ
ค่ะ
โอ้โห คอลเลคชันที่ สามสิบสอง กันหน่อย
อ่ะถูกต้องค่ะท่านผู้ชมคะ
นะคะ
ร้อนแรงแบบนี้หลายๆท่านบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องประดับหรือว่าเป็นอัญมณีที่สวยอีกแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้เทปนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
นะคะก็นำเสนอพลอยแบบที่เป็นสีสันที่แบบดูมีเสน่ห์น่าค้นหาอีกแล้ว
ใช่แล้วท่านผู้ชมคะ
นะคะแต่ว่าเอ๊ะจะเหมือนคอลเลกชันที่แล้วหรือเปล่า
อ่ะ
ไม่เหมือนแน่นอน
แน่นอนไม่เหมือนถูกต้องค่ะท่านผู้ชมคะแต่ละคอลเลกชันที่เรานำมาเสนอท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่เหมือนกันจะไม่ซ้ำแบบกันด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
และที่สำคัญวันนี้เป็นคอลเลกชันที่แบบว่าสีสันคุณบุ๋มแจ้งไปแล้วว่าเป็นสีสันที่แบบว่าดูน่าค้นหาแต่ว่ามีความหวานในตัว
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าชิ้นแรกท่านผู้ชมคะที่เราจะนำท่านผู้ชมไปชมกันไม่ใช่สินค้าหลักแน่นอน
ค่ะ
เป็นของสมนาคุณสวยๆค่ะ แล้วก็วันนี้เฉดสีที่นำมาเสนอท่านผู้ชมคุณบุ๋มนี้เหมือนเตรียมมาเลย
นะ
<laughs> ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมถ้างั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับของสมนาคุณนี่เลยค่ะมาเป็นแบบเม็ดเรียงดีไซน์คลาสสิกมาก
ถูกต้องค่ะ
นะคะมีทั้งหมดเก้าเม็ดด้วยกัน
อืม
นะคะเป็นเก้าเม็ดเรียงของโกเมนธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะคะเป็นหนึ่งในพลอยนพเก้าด้วยที่คนไทยเนี่ยจะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตตัวเองนะคะหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบในส่วนของโกเมนอยู่แล้วเหมือนดิฉันส่วนตัวก็ชอบโกเมนนะ
อ่ะแน่นอนเฉดสีดิฉันก็ดิฉันคิดว่าผู้หญิงหลายๆท่านหรือท่านสุภาพสตรีเนี่ยชอบแน่สำหรับสีแดงอย่างน้อยเสื้อ่ผ้าดิฉันว่าต้องมีนะ
อืม อืม ใช อ่ะถูกต้องนะคะแล้วก็สีสำหรับสีโกเมนแบบนี้
อืม
เข้าได้กับทุกชุดด้วย
อ่ะถูกต้อง
นะคะแล้วดีไซน์ที่นำเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นแหวนที่สวมใส่ติดนิ้วได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
คือบางครั้งเราจะเห็นว่าเป็นแหวนแบบแหวนเพชรนะแหวนเพชรแบบแหวนแถวแบบนี้
อืม อ่ะใช่
นะคะ
สังเกตว่าจะเป็นที่นิยมนะ
ใช่เป็นที่นิยมมากแต่ว่าวันนี้เราไม่พูดถึงเพชรละกันเราพูดถึงพลอยธรรมชาติก็สามารถนำมาทำเป็นเม็ดเรียงแบบนี้สวยๆได้นะคะโดยที่ดีไซน์ของเขาอย่างที่บอกว่าเป็นเก้าเม็ดเรียง
ค่ะ
โกเมนเป็นพลอยสิริมงคลแล้วเป็นเก้าเห็นไหมจำนวนเก้าเม็ด
โอ้โห จำนวนด้วยนะ จำนวนก็ดีเช่นเดียวกันท่านผู้ชมคะ
อืม
ขนาดแหวนเนี่ยไม่เล็กจนเกินไปที่สำคัญสามารถใส่เป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้ตลอดเวลาเลย
ใช่
อย่างที่แจ้งไปแล้วแม้แต่ตัวพลอยเองเนี่ยก็ดูมีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
จำนวนเม็ดเราก็สรรสร้างมาให้ดูดีอยู่แล้วว่าสำหรับเลขเก้าก็เหมือนก้าวหน้าอ่ะแน่นอนสำหรับ
อืม อืม ค่ะ
สินค้าของสมนาคุณชิ้นนี้นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่มองหาแหวนที่สามารถใส่ติดนิ้วได้ตลอดเวลานี่เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ดิฉันแนะนำว่าท่านผู้ชมต้องมีไว้
ค่ะ ใช่แล้วนะคะสำหรับโกเมนนะคะมากับน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า สตางค์เก้าเม็ดเรียงด้วยกันน้ำหนักกะรัตรวมนะคะอยู่ที่ สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะมากับดีไซน์เม็ดเรียงแล้วก็จะเป็นหนามเตยลักษณะเตยร่วง
อืมใช่เลย
นะคะเป็นตัวเรือนเงินชุบเคลือบด้วยทองคำแท้ สิบสี่เค ค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ หลายๆท่านถ้าหากแบบว่าชื่นชอบสำหรับโกเมนเนี่ยดิฉันว่า
อืม
ตัวเรือนสีทองเนี่ยเข้ามากเลย แต่บางท่านก็มีนะที่แบบโทรเข้ามาแบบต้องการแบบตัวเรือนเป็นแพลตินัมลุคแจ้งได้ท่านผู้ชม้คะเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้ฟรีเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสีตัวเรือนแล้วก็ว่าไซส์เช่นเดียวกัน
เข้านะ ได ค่ะ
แล้วก็การยกกระเป๋าของเขาก็ดูแบบว่ากำลังดีนะเขายกก็มีการยกกระเป๋าขึ้นมานิดนึง
ค่ะ ใช่ ใช่นะคะ ถึงจะเม็ดแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็จะมีกระเป๋าสองชั้นด้วย เดี๋ยวให้มารับชมกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ มาดูภาพรวมกันก่อนนะ สำหรับแหวนวงนี้พอสวมใส่มาปุ๊บเห็นไหมคะ เป็นดีไซน์แบบเม็ดเรียงเลยคือคุณผู้ชมใส่ได้ทุกนิ้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
นิ้วชี้ นิ้วกลาง
เอาก็ได้
นิ้วนาง นิ้วก้อยก็ยังใส่ได้เลยนะ
ถูกต้องค่ะท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นสำหรับหลายๆท่านนะคะชื่นชอบสำหรับว่าพลอยที่แบบเม็ดเรียงสวยๆขนาดแบบกำลังพอดีใส่เป็นแหวนติดนิ้วได้ตลอดเวลาวงนี้ได้เลยท่านผู้ชมคะใส่เล่นอยู่บ้านก็ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ได
จะใส่ไป้เดินห้างสรรพสินค้าหรือว่าเก๋ๆวงนี้ดิฉันแนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ท่านผู้ชมน่าจะชื่นชอบเลยทีเดียว
โอ้โห ใช้แล้วเป็นแหวนอย่างที่บอกว่าเป็นแหวนที่ทันสมัยมากนะ ในปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จะมีครูสุภาพสตรีที่จะชอบชอบสวมใส่แหวนสไตล์แบบเนี้ย
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
นะคะ เหมือนคุณติ๊ดดิฉันแอบเห็นก็ชอบใส่ใช่ไหม
แต่ดิฉันก็ชอบนะ <laughs> ถูกต้องท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นขนาดแหวนที่ดิฉันสามารถใส่ได้ตลอดเวลาไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะต้องแบบว่าออกไปงานต้องเปลี่ยนแหวนหรือว่ายังไงเพราะว่าเขาเป็นวงที่แบบว่าดูเก๋ๆเพราะฉะนั้นเวลาสวมใส่ไม่จำเป็นว่าต้องใส่ไปงานหรือว่าไปไหนอยู่บ้านก็ใส่ได้
อืม อืม ใช่ อ่าใช่เป็นแบบที่ทันสมัยมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ มาดูกระเป๋ากันบ้าง กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าสองชั้นเห็นไหมคะ
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าจะเม็ดเนี่ยไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็ต้องมีกระเป๋านะคะ
อืม
เพื่อการกระจายแสงของเขาด้วย
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นอีกแหวนอีกหนึ่งรูปแบบท่านผู้ชมคะที่ช่วงหลังเนี่ยหรือว่าท้ายๆมาสังเกตว่า
ค่ะ อืม
เขาเป็นที่นิยมมากๆ
ค่ะ
อืมแล้วก็เป็นแหวนบางทีนะท่านผู้ชมคะสังเกตให้ดีไม่ไม่ว่าจะเป็นพลอยสีอะไรก็แล้วแต่เวลานำมาทำเป็นแหวนแบบว่าเม็ดเรียงเป็นเป็นแหวนแถวเนี่ยเขาจะดูแบบว่ามีคลาสมีความเป็นคลาสสิกมีความแบบว่าเป็นที่นิยมเพราะฉะนั้นเวลาสวมใส่แนะนำเลยว่าใส่ได้เลยไม่ต้องอายใคร
ค่ะ ถูกต้องแล้วดีไซน์เก๋มากคุณผู้ชมค่ะ แล้วเข้ากับชุดดิฉันเลยนะ พอดีเลยนะ
เหมือนเตรียมมา
<laughs> ใช่ไหมคะ วันนี้มากับโทนสีแดงนะคะ ที่เป็นของสมนาคุณ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะ เฉพาะคอลเลกชันที่ สามสิบสอง เท่านั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะสำหรับวงนี้นะคะท่านผู้ชมคะแหวนสัมมนาคุณของเราราคาปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท วันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับไปฟรีๆเลยหากทำตามกติกาของเรา
ค่ะ ค่ะ
กติกาของเราก็ง่ายๆท่านผู้ชมคะ
ง่ายมาก
เพียงสั่งจองสินค้าหลักของเราไม่ว่าจะเป็นชิ้นใดก็แล้วแต่วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมด้วยเฉดสีที่แบบดูหวานๆแล้วก็ดูน่าค้นหาด้วยสำหรับชิ้นแรกนะคะจะสวยขนาดไหนนั้นติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับชิ้นแรกที่นำมาฝากท่านผู้ชมแน่นอนเม็ดยอดท่านผู้ชมคะสีม่วงแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้ต้องยกให้เขาเลยอเมทิสนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ เป็น อเมทิสนะคะ สีม่วงนะคะ แล้วก็ประกายเนี่ยออกชมพูเป็นแบบหวานๆเลยนะนะคะ สำหรับเม็ดยอดเนี่ยมากับน้ำหนักกะรัต หนึ่งจุดแปดหก กะรัตนะคะ เจไนเป็นรูปทรงไข่
ค่ะ
แล้วก็จะมี amethyst ที่แซมอยู่ตรงบ่าแหวนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมนะคะ สองจุดห้า สตางค์นะคะ ทั้งหมดฝั่งละสามเม็ดด้วยกันเป็นหกเม็ด
ถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วก็มีสีเขียว
อืมสีสวยมากเลยสำหรับเขียวแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะเป็นเขียวแบบว่าเขียวใบตองอ่อน
อืม ค่ะ ใช่
จะมีแบบเขียวแล้วก็จะมีแบบอมเหลืองนิดๆสำหรับพลอยชนิดนี้นะคะท่านผู้ชมคะเป็นเพอริดอตของเรานั่นเองเพอริดอตที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะเป็นการเจียระไนในรูปทรงไข่ไข่น้ำหนักอยู่ที่เม็ดละยี่สิบเอ็ดสตางค์มาถึงสิบสองเม็ดด้วยกันเพราะฉะนั้นสำหรับแหวนวงนี้นะคะมีอัญมณีทั้งหมดสิบเก้าเม็ดน้ำหนักรวมอยู่ที่
ถูกต้อง ค่ะ
สี่จุดห้าสาม กะรัตค่ะ
ค่ะ
เยอะเลยบอกเลยว่าเยอะเลย
โอ้โหเยอะมากนะ แล้วสีของเขาเนี่ยเป็นแบบม่วงกับเขียว คือแบบจริงๆแล้วเรายังนึกไม่ออกเลยนะว่าเอ๊ะม่วงกับเขียวจะใช่จะเข้ากันไหม
อืม จะเข้ากันหรือเปล่า
แต่พอลอง setting อยู่บนตัวเรือนนี้แล้วเนี่ย โอ้โห คือแบบ
เขาเข้ากันนะ
เข้ากันเป็นโทนแบบม่วงชมพูเหมือนเหมือนสีของรายการเราเลยนะ
การออกแบบ อ่ะใช่เลยโอ้ด้านล่างใช่ไหมเนี่ยอืม
นะคะแล้วก็ ใช่แล้วก็ตัดกับสีเขียวด้วย
ถูกต้องท่านผู้ชมคะสำหรับเฉดสีนี้นะคะเวลานำมารวมกันเขาดูเข้ากันเพราะว่าด้วยเฉดสีของเขาเป็นเฉดสีที่ดูสบายตา
อืม ใช่
อย่าง amethyst นะคะท่านผู้ชมคะก็ดูแล้วแบบดูเย็นสบายดูหวานเพราะว่าเขามีประกายอมชมพู
อืมดูหวาน ใช่
ส่วนสีเขียวของพอลิดอตเป็นเขียวแบบว่าอมเหลืองนิดๆ
ค่ะ
เป็นเขียวแบบว่าใบตองอ่อนอย่างที่ดิฉันบอกเวลาดูแล้วก็ดูสบายตาเช่นเดียวกันเพราะเวลาเพราะฉะนั้นเวลานำมารวมกันก็ดูแบบว่าเย็นๆสบายๆดูหวานๆเลยด้วยซ้ำ
ใช่ ถูกต้อง <laughs> ถูกต้องนะคะดีไซน์ของเขาเนี่ยสำหรับเม็ดย่อก็จะเกาะด้วยหนามเตยสีเตยด้วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็ล้อมด้วย peridot นะคะ ก็จะเป็นหนามเตยร่วม
ใช่ค่ะ
นะคะที่มีขนาดที่ไม่เล็กนะคะ หรือใหญ่จนเกินไปเพื่อเกาะอัญมณีได้อย่างแน่นหนา แล้วก็ถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะบดบังหน้าพลอยด้วย
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูสิความใสของเขานะผู้ชมตามหลัก สี่ ซี เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น color สีสันที่แสดงออกมานะคะ Clarity ความใสสะอาด
โอ้โห
นะคะ แล้วก็ cutting การเจียระไนนะคะที่มีประกายออกมาอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงกะรัตเวทของแต่ละเม็ด แล้วก็น้ำหนักกะรัตรวมด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะซึ่งน้ำหนักรวมทั้งวง สี่จุดห้าสามกะรัต
ไม่น้อยท่านผู้ชมค่ะบอกได้เลยว่ามาขนาดที่ไม่น้อยจริงๆที่สำคัญดิฉันชื่นชอบความใสของเขานะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ความใสแบบว่าเห็นประกายได้แบบอย่างชัดเจนมากๆเดี๋ยวยังไงพาท่านผู้ชมไปดูอีกหนึ่งมุมมองเลยเพราะว่าเป็นมุมมองที่หลายๆท่านชื่นชอบมากสำหรับมุมมองนี้เป็นมุมมองที่สวมใส่
โอ้โห
ดิฉันบอกแล้วว่ามีความใสแล้วก็มีความประกายสวยมากๆเวลาคุณบุ๋มใส่อยู่สังเกตสังเกตให้ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะเห็นถึงเนื้อผิวหนังที่นิ้วคุณบุ๋มเลย
ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วค่ะ คือใสมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ควอตซ์นะคะ ก็จะมี amethyst นะคะ
ค่ะ
amethyst เนี่ยอยู่ในตระกูลควอตซ์ความแข็งอยู่ที่ เจ็ด โมสเกล
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่า peridot เนี่ยจะอยู่กลุ่มของ olivine
อืม
นะคะ ก็จะเป็นคนละคนละกลุ่มกัน แต่ว่า สังเกตผลึกของเขาความใสของเขาเนี่ยโอ้โหไม่แตกต่างกันเลย
ไม่ยอมแพ้กันเลยต้องบอกแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้หากท่านผู้ชมชื่นชอบเนี่ยดูกันไว้เลย เพราะว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้วยเฉดสีงานดีไซน์ วันนี้มาแบบว่าค่อนข้างแบบพิเศษ แล้วก็มีความแปลกมีความหวานไปในตัว
ใช่แล้วนี่
เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่แบบว่าแนะนำนะ
ใช
เป็นงานล้อมที่แบบว่าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีปกติงานล้อมเนี่ยเราจะล้อมด้วยเฉดสีขาวก็ว่าได้
่ ถูกต้อง
แต่วันนี้เรามาใหม่เป็นเฉดสีเขียว แล้วก็ตรงด้านบ่าแหวนเนี่ยจะมีอเมทิสต์อีกด้วยอีกนิดนึง
ถูกต้องนะคะ นี่ค่ะ เขามีการโค้งรับกับหน้านิ้วของเรานะคะ แล้วก็ดูด้านใต้ด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้
ก็เปิดโปร่งหมดเลยสำหรับวงนี้
ค่ะ
เพราะว่าอัญมณีทุกชนิดหรือว่าทุกเม็ดที่เรานำมาประดับเนี่ยต้องมีการเปิดโปร่งเพื่อให้แสงเนี่ยลอดผ่าน
ค่ะ
แล้วก็มีประกายให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเอง
ใช่แล้ว ค่ะ ถูกต้อง โอ้โห สวยงามมากนะคะ ขออนุญาตสวมใส่ให้ดูอีกหนึ่งครั้ง
อืม
นะคะ จะได้เห็นมุมมองที่สวมใส่นะคะ คุณผู้ชม
ถูกต้อง
นะคะ มาบอกราคาเลยดีกว่า ตื่นเต้นมาก
อ่ะ ได้เลยสำหรับชิ้นนี้นะคะท่านผู้ชมคะราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทแน่นอนสั่งจองวันนี้ราคาที่พิเศษที่ท่านผู้ชมได้ไปคือ
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทท่านผู้ชมไม่ได้เพียงแหวนวงนี้วงเดียวเพราะว่า
อืมถูกต้องแล้ว
เรามีของสมนาคุณที่เป็นแหวนแบบเม็ดเรียงเป็นแบบเม็ดแบบ
โอ้โห
ทรงแถวที่สามารถใส่ได้ตลอดเวลาอีกหนึ่งวง
ใช่ ดิฉันว่าเขาเก๋นะ
เอาเก๋
คือดูแบบ ดูเก๋มากอะ ดูแบบสวมใส่แบบเทรนด์อะ ตามทันสมัยอะ
ถูกต้อง
แล้วนิ้วกลางที่เป็นสินค้าหลักอาจจะใส่ออกงานก็ได
อ่ะออกงานก็ได้ต่างวาระกันค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับทั้งสองชิ้นนี้แต่ว่าบางท่านก็สามารถใส่ออกงานได้เช่นเดียวกันนะ
้ ใช่ อืม ได้ คือบางท่านแบบชอบที่จะใส่แหวนหลายๆวง แต่ไม่ชอบใส่แหวนใหญ่ๆ หน้าใหญ่
เอาก็ได้
ที่นิ้วกลาง เอ่อ ที่นิ้วนางของสมนาคุณอาจจะใส่รวมกับแหวนเกลี้ยงก็ได้นะ
อ่ะก็ได้ได้เช่นเดียวกันแห่วนเกลี้ยงที่เป็นสีทองก็ได้หรือว่าหากท่านผู้ชมสั่งเป็นแพลตินัมลุคก็แหวนเกลี้ยงที่เป็นแพลตินัมได้เช่นเดียวกัน
ใช ก็ได้ อืม นะคะ นี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะสำหรับคู่นี้นะคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมได้ไปถึงสองวงด้วยกันแต่ว่าในราคา สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
บาทเท่านั้นสำหรับคู่แรกนะคะขอฝากท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยเพราะว่าสินค้าหลักของเรายังมีอีกสองชิ้นให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันส่วนชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเปลี่ยนงานดีไซน์
ค่ะ
ลักษณะงานก็จะเปลี่ยนไปเลยไม่เหมือนชิ้นแรกเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมชิ้นที่สองได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่แหละชิ้นที่สองก็เป็นสไตล์แบบ
นี่ไง
ถ้าดิฉันหนึ่งนะ ก็จะเป็นห้า เป็นเม็ดเรียงอยู่ เป็นห้าเม็ดเรียง
อ่ะได้นะ ห้าเม็ดเรียงสวยๆแต่ว่าการเจียระไนเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ ใช่แล้ว
เปลี่ยนอารมณ์ไปเลยท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นสำหรับชิ้นนี้นะคะด้วยเฉดสีอเมทิสต์เนี่ยสีสวยมากเพราะว่าวันนี้นำพลอยที่เรานำมาเสนอท่านผู้ชมนะคะเป็น
ค่ะ
African amethyst ค่ะ
ค่ะ
มาถึงห้าเม็ดด้วยกันเพราะฉะนั้นการเจียระไนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะมาถึงสามขนาดนะคะตรงกลางเนี่ยขนาดใหญ่มากอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดสตางค์หนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลำดับถัดออกมานะคะอยู่ที่เม็ดละสามสิบเก้าสตางค์อีกสองเม็ดแล้วก็สิบแปดสตางค์อีกสองเม็ดส่วนด้านที่อยู่ด้านบนนะคะเรียงเป็นเส้นสังเกตให้ดีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะเป็นเซียมอนสี
อืม ค่ะ ค่ะ
colorless ของเราหรือว่าสีขาวนั่นเองอยู่ที่เม็ดละ ศูนย์จุดห้า สตางค์อีกสามสิบแปดเม็ด
ค่ะ
มีอัญมณีทั้งหมดรวมแล้วสี่สิบสามเม็ดน้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุ จุดศูนย์สี่ กะรัตค่ะ
ใช้แล้ว โอ้โห
เยอะนะ
นะคะ คลาสสิกมาก ห้า เม็ดเรียงที่แปลกตานะ เพราะปกติถ้าดิฉันเคยเห็นน่ะ
อืม
ก็จะเป็นทรงกลมอ่ะ ทรงกลมนี่คลาสสิกมาก
อ่ะถูกต้อง
แล้วก็มีรูปทรงไข่
ปกติจะเจอบ่อยอ่ะทรงไข่อีกหนึ่ง
ใช่ แต
แต่ว่าทรงสี่เหลี่ยมท่านผู้ชมคะ
่
square cut ไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ คือเป็นสไตล์แบบ modern มากอะ
ใช่
นะคะ เป็นลักษณะที่แบบทันสมัยร่วมสมัยเลยก็ว่าได้
ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ใช้การฝังหนีบนะคะ
อ่ะยากนะ
ยากมากคุณผู้ชมค่ะ คือโลหะเป็นเส้นตรงๆแบบเนี้ย จะต้องหนีบอัญมณีทั้งสองเม็ดสองด้านนะ
ถูกต้องเขาใช้ร่วมกัน
ให้เกาะ ใช่ ให้เกาะให้แน่นเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็โชว์ในส่วนของด้านข้างที่เราไม่ได้ปิดไว้
ค่ะ ใช่เลย
ขอบของอัญมณีด้านข้างก็คุณผู้ชมจะเห็นถึงขอบ โอ้โห เกิร์เดิลของเขาเลยค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้อง
นะคะ คือสวยมากอ่ะ แล้วก็การฝังของเซียมอนนะคะคุณผู้ชมก็จะฝังด้วยการจิกไข่ปลานะคะแล้วก็ปัดหน้าขาวลงไปด้วย
อืม อ่ะใช่ค่ะ โอ้โห อันนี้เพิ่มความหรูหราให้กับเครื่องประดับของท่านผู้ชมให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่ นี่ สังเกตโทนแบบม่วงทองแล้วก็สีขาวอ่ะ
โอ้โห
คือเข้ากันมาก
เขาเข้ากันนะ ถูกต้องแล้วสำหรับวงนี้นี่ท่านสุภาพบุรุษก็ใส่ได้
อืม
เพราะลักษณะของแหวนนี้เขาดูแบบว่าเข้มแข็ง
ได้นะ ใช่ เป็นลักษณะคล้ายๆกับปลอกมีดอะไรแบบนั้น
อ่ะใช่ ด้วยการเจียระไนพลอยด้วยทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือว่า
ใช่
square cut จึงทำให้แหวนวงนี้ใส่แบบท่านสุภาพบุรุษก็สามารถใส่ได้
ใส่ได้แล้วก็การเจียระไนของเขาในเนื้อของอัญมณีนะคะคุณผู้ชม
อืม อืม
ก็เจียระไนแบบ step cut เหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเขาจะมีเจียระไนแบบ princess cut กับ step cut
ถูกต้องเห็นเป็นขั้นบันไดเลยนะ
ถ้า princess อ่าใช่ ถ้าแบบเนี้ยเขาเรียกว่า step cut ก็คือเป็นขั้นบันไดลงไปแบบมีมิติขึ้นมา
ใช่ค่ะ ถูกต้องอืม
คือดูแบบ โชว์เนื้อพลอยได้สวยมาก
อ่ะเขาก็มีเสน่ห์ของเขานะการเจียระไนแบบนี้ท่านผู้ชมคะอยู่ที่ท่านผู้ชมจะชื่นชอบแบบไหนนั่นเองเดี๋ยวยังไงจะนำท่านผู้ชมนะคะไปชมอีกหนึ่งมุมมอง
อืม ค่ะ ค่ะ
สวยๆเลยเวลาอยู่บนเรียวนิ้วมือ
นี่แหละ
ค่ะอ่ะสำหรับชิ้นนี้เดี๋ยวยังไงทบทวนสเปคกันอีกรอบนึงนะคะ
สวยมาก ค่ะ
มีนะคะพลอยธรรมชาติ African amethyst เป็นรูปอาจารย์ในเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมของเรานั่นเองมาถึงสามขนาดด้วยกันเม็ดยอดตรงกลางนะคะอยู่ที่ขนาดเม็ดละเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์หนึ่งเม็ดค่ะแล้วก็ถัดออกมานะคะเป็นเม็ดละสามสิบเก้าสตางค์อีกสองเม็ด
ค่ะ
แล้วก็ด้านริมสุดเลยอยู่ที่เม็ดละสิบแปดสตางค์อีกสองเม็ดด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนที่เป็นเส้นนะคะสี colorless สีขาวของเรานะคะเป็นเซียมอนเจรไนในรูปทรงกลมอยู่ที่เม็ดละขนาด
นี่
ศูนย์จุดห้า สตางค์อีกสามสิบแปดเม็ดเพราะฉะนั้นสำหรับอัญมณีสี่สิบสามเม็ดนี้นะคะน้ำหนักรวมอยู่ที่
ค่ะ
สองจุดศูนย์สี่ กะรัตค่ะ
โอ้โห เป็นดีไซน์ที่สวยมากบอกแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด ถ้าคุณผู้ชมชอบในส่วนของพลอยสีม่วงอยู่แล้วนะคะแล้วชอบอเมทิสที่วันนี้นะคะเม็ดของเขาเนี่ยมาจากแอฟริกานะคะ
ใช่ค่ะ อืม
เราเลยเรียกว่า African amethyst
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเป็นโทนแบบสีแบบเข้มหน่อย
ถูกต้อง
นะคะคุณผู้ชมแล้วดูมีเสน่ห์มากๆเลย เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก
ใช่แล้ว
นะคะ มาบอกราคากันเลยดีกว่าค่ะคุณติ๊บ
ได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าสำหรับชิ้นนี้นะคะราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
แต่ว่าหากจองในคอลเลกชันที่สามสิบสองของเรานะคะราคาวันนี้พิเศษมากๆ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห
สี่พันห้าร้อย บาท ท่านผู้ชมคะ ได้แหวนวงนี้ไปด้วย แล้วก็สินค้าของสมนาคุณของเราเป็นโกเมนธรรมชาติเลยค่ะ
ค่ะ
มาถึง เก้า เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ สิบสี่ สตางค์อีกหนึ่งวง
ค่ะ ก็เป็นดีไซน์แบบเม็ดเรียงทั้งคู่เลยนะ
คุ้มค่านะ อ่ะ
เป็น เก้า เม็ดเรียงกับ ห้า เม็ดเรียงคุณ
อ่ะถูกต้องคนละอารมณ์
<laughs> คนละอารมณ์
สวยสวยแตกต่างกันท่านผู้ชมคะสำหรับชิ้น่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงาน
ใช
แล้วก็เป็นพลอยธรรมชาติ ที่แบบว่าให้ลักษณะสีม่วงที่เข้มขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ แนวนี้หรือว่าท่านสุภาพบุรุษเนี่ยแนะนำว่าชิ้นนี้สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้
ค่ะ
ใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะสำหรับชิ้นที่สองนี้หรือว่าคู่ที่สองนี้นะคะท่านผู้ชมคะขอฝากไว้ก่อนละกัน เพราะว่าสินค้าหลักของเรายังมีอีกหนึ่งชิ้นที่เราอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันส่วนชิ้นที่สามนะ
ค่ะ
เอาใจท่านผู้ชมที่ชอบแบบเม็ดยอดขนาดใหญ่ๆ เพราะว่าวันนี้มาไม่เล็กเลยทีเดียว
อืม ใช่แล้ว
ขอท่านผู้ชมเนี่ยไปติดตามชมชิ้นที่สามเลยค่ะ
ค่ะ
บอกแล้วว่าค่อนข้างใหญ่
โอ้โห โชว์แบบเม็ดยอดใหญ่มากแล้วมากับการเจียระไนที่ โอ้โห สวยมากด้วย เราไม่ค่อยจะเห็นการเจียระไนแบบนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะเพราะว่าอาจอาจจะเห็นแต่ว่าเตยเขาเนี่ยจะบังในส่วนของตัดมุม
อ่ะใช่
ใช่ไหมคะ แต่ทรงนี้ไม่บังเลยนะ
ไม่บังเลยนะเห็นชัดมาก
เห็นเป็นแปดเหลี่ยมเลยคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะพลอยธรรมชาติที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เม็ดยอดเป็นอเมทิสนั่นเอง การเจียระไนนะคะ เป็นรูปทรง octagon cut น้ำหนักเม็ดยอดเม็ดเดียวคุณบุ๋ม ห้าจุดสามสี่ กะรัต
โอ้โห
เม็ดยอดเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมคะมาถึงห้าจุดสามสี่
ค่ะ
กะรัตส่วนด้านบ่าแหวนให้เฉดสีเป็นสีขาวของเรา
ค่ะ
เป็น white topaz นั่นเอง การเจียระไนเป็นรูปทรงกลมค่ะ อยู่ที่เม็ดละ
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า สตางค์ สิบ เม็ด อัญมณีทั้งหมดรวมแล้ว สิบเอ็ด เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่
ค่ะ
ห้าจุดสามเก้า กะรัตค่ะ
โอ้โห บอกได้เลยว่าแหวนวงนี้สวยมาก แล้วก็มาในโทนสี Platinum Look ด้วย
อ่ะ ถูกต้อง
นะคะ อาจจะแตกต่างไปจากทั้งสองวงเผื่อคุณผู้ชมจะเอะได้สังเกตว่าถ้าเป็น Platinum Look Amethyst จะเป็นยังไง
อ่ะ ก็สวยนะ
ก็ ดูแบบหรูๆสวยๆอีกแบบหนึ่งคือแล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเลยว่าชอบเป็น
ใช่
Golden Look หรือ Platinum Look
ถูกต้องค่ะ
แจ้งเข้ามาได้เลย เพราะว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนสีให้ฟรี
แน่นอนไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายด้วย
นะคะ ใช
ไม่ว่าจะเป็นสีนะคะท่านผู้ชมคะตัวเรือน
่
ไม่ว่าจะเป็นสีแบบ
อืม
Golden Look หรือว่า Platinum Look เราไม่คิดค่าใช้จ่ายท่านผู้ชม ไซส์แหวนก็เช่นเดียวกั่น
ใช
ไม่ว่าจะเป็นไซส์สี่จนแบบใหญ่จนไซส์สิบกว่าเนี่ย ก็ยังมีท่านผู้ชมคะทำให้ฟรีเลย ตัวเรือนหากบอกว่าบางท่านดูกันมาประมาณตั้งแต่ชิ้นแรกเนี่ย
อืม
ดูเป็นสี Golden Look แล้วชื่นชอบเป็น Golden Look สั่งเข้ามาได้
ค่ะ ได้
ปรับเปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ จะดูว่าเม็ดยอดใหญ่ขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเรานำท่านผู้ชมไปดูมุมมองสวมใส่เลยแล้วกัน
โอ้โห ใช่แล้ว ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ
โอ้โห
นะคะ
เกือบไม่ธรรมดานะ
เห็นไหม สวยมากคุณผู้ชมค่ะ จะเห็นเลยว่าการเจียระไนของเขา สวยมากแล้วเหลี่ยมมุมเห็นไหมคะเป็นแปดเหลี่ยมที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนมาก อืม
แล้วเป็น step cut เป็นขั้นลงไป
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
เจียระไนนี่น่าจะยากไม่ธรรมดาจริง
คือ ใช่ คือเขาจะเจียในแบบเจียผสมอะค่ะ
ค่ะ
คือด้านบนอาจจะเป็น step cut แล้วด้าน pavilion ของเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมพลอย
อ่าใช่
เหลี่ยม brilliant แบบเนี้ย
ถูกต้อง มอง มองจากด้านนี้ก็ดูรู้เลยนะ
อืม ใช
อืม
่
ท่านผู้ชมจะเห็นด้านข้างหรือว่าด้านรอบที่เป็นแปดเหลี่ยมของเราเนี่ยจะเป็น step cut ลงไป
ค่ะ
ส่วนตรงกลางก็จะเป็นการเจียระไนแบบว่าเหมือนพลอยค่ะ
ใช่
มองดีๆเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆพวกเกสรดอกไม้
ใช่ ถูกต้องเลย เขาเรียกว่า mix cut นั่นเอง
ถูกต้อง สวยมากเก๋มากสำหรับชิ้นนี้
นะคะสวยมากนี่ ใช่ ลักษณะเป็นสไตล์แบบ ดิฉันว่าเป็นสไตล์แบบ cocktail ring ด้วยนะ
อ่ะก็ได้นะ
ที่โชว์เม็ดยอดนะคะ เม็ดใหญ่ๆเลย เม็ดเดียวให้มีความโดดเด่น
ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ทิ้งในส่วนของ White Topaz บ่าแหวนลงไปด้วย
ใช่ค่ะ โอ้โห
นี่ค่ะ จะรับเป็นแบบ two-tone look ปัดหน้าขาวก็สวยนะ
ก็ได้นะ ท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาได้นะคะ two-tone look เราก็ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม
เพราะว่าเราทำให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ทั้งเฉดสีบางท่านนี่ เอ๊ะ สั่งได้เฉพาะ Golden Look หรือว่า Platinum Look หรือเปล่า
อื ม
ไม่เป็นไร ท่านผู้ชมค่ะ two-tone look ก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญชิ้นนี้ดูงานออกแบบสิคะท่านผู้ชม
นี่
เห็นพลอยทั้งเม็ดเลย
ใช่ เป็นกระเป๋าสองชั้น แล้วก็จะเห็นนะคะ พลอยทั้งเม็ดเลย ทำความสะอาดนี่ง่ายมาก
ใช่ค่ะ
จะใช้แปรงขนนุ่มๆ แปรงเขาก็ได้หรือว่าจะ
เอาก็ได้
add on เป็นชุดล้างก็ได้ เครื่องล้างเครื่องประดับนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้เลย
ถูกต้องค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เวลาสวมใส่นี่สวยจริงๆ เพราะว่าแจ้งไปแล้วว่าเม็ดยอดเนี่ยของเขาดูใหญ่
อืม
เวลาสวมใส่ที่นิ้วก็โอ้โห เมื่อกี้คุณบุ๋มอ่ะใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
นี่
ดูจากด้านหน้านี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นเอาใจท่านผู้ชมที่ชอบเม็ดยอดใหญ่ๆเลยทีเดียว
ค่ะ
สำหรับชิ้นนี้นะคะท่านผู้ชมคะหากอยากเป็นเจ้าของการราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่หากจองในคอลเลคชันที่
ค่ะ
สามสิบสอง ในวันนี้นะคะ พิเศษเพียง หกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้ว หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง หก เดือนด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะคะ
อ่ะ
ต้องได้รับวงนี้ไปด้วยนะ
สินค้าของสมนาคุณสวยๆ ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ
ปกติราคา สองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าวันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับไปฟรีๆเลยหากจองสินค้าหลักของเราไม่ว่าจะเป็นชิ้นใดก็แล้วแต่
อืม
ส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สามค่ะ
ค่ะ
สวยๆ เม็ดยอดใหญ่ๆขนาดนี้ฝากท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายชั่วโมงแล้ว
ใช่แล้ว
หรือว่าท้ายเทปที่หนึ่งของเรานั่นเอง หลายๆท่านเปิดมาอาจจะยังไม่ได้เห็นชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สอง
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราขอทบทวนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าสินค้าหลักของเราทั้งสามชิ้นมีอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลย
ค่ะ
สำหรับชิ้นแรกของเรานะคะ รหัส หนึ่งสองสองสองสี่ ค่ะ ประดับไปด้วยอเมทิส เจ็ด เม็ดนะคะ เพอริดอต สิบสอง เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม กะรัต ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้รับไปเลยพิเศษมากๆ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ชิ้นที่หนึ่งก็เป็นเฉดสีที่แบบค่อนข้างดูแบบหวานๆอ่ะใช่
ค่ะ โอ้โห มีแบบ เพอริดอทแซมเข้ามานะคะ ดูแบบหวานๆ แล้วก็เพิ่มความสดใสด้วย
ถูกต้องค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นชิ้นแรกสวยคือว่าว่าสวยแล้วนะคะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ชิ้นที่สองเปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง
ใช่แล้ว
เป็นแหวนแบบห้าเม็ดเรียง แต่ว่าการเรียงเนี่ยเป็นลักษณะการเจียระไนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งแปลกตาขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับชิ้นนี้นะคะ รหัส สี่ห้าหนึ่งสามเจ็ด ค่ะ ประดับไปด้วย African Amethyst นะคะ ห้า เม็ด เซียมอน สามสิบแปด เม็ดค่ะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ กะรัต ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้รับไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นดีไซน์คลาสสิก ห้า เม็ดเรียง คุณสุภาพบุรุษก็สามารถสวมใส่ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวงค่ะคุณผู้ชม
อืม ชิ้นสุดท้าย
นะคะ ชิ้นสุดท้ายของเรามาเป็นดีไซน์การเจียระไนที่สวยงามมาก โชว์เม็ดยอดให้มีความโดดเด่นเลยเฉพาะเม็ดยอดนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสามสี่
ค่ะ
กะรัต
อืม
แล้วบ่าแหวนก็ยังฝังด้วย white topaz นะคะ ศูนย์จุดห้า สตางค์อีกฝั่งละ ห้า เม็ด น้ำหนักกะรัตรวม ห้าจุดสามเก้า กะรัตค่ะ ราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น กับรหัส สามสามเจ็ดห้าแปด ค่ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้สินค้าหลักของเราเนี่ยมาในโทนเป็นสีม่วง
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ดิฉันว่าสีม่วงเขามาแรง
มาแรงมาก
ค่อนข้างมาแรง แล้วก็ท่านสุภาพสตรีเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าท่านสุภาพบุรุษหลายๆท่านก็ชื่นชอบเป็นสีที่แบบว่าใส่ได้กับทั้งสองเพศเลยก็ว่าได้
อืมถูกต้อง
ถูกต้องทั้งสามชิ้นท่านผู้ชมคะ เรียบเรียงร้อยเรียงมาอยู่ที่นิ้วคุณบุ๋มเรียบร้อยเอามาประชันโฉมกันเลยก็ว่าได้
ค่ะ นี่ ใช่แล้วนะคะ ชอบเป็นวงไหน แจ้งได้เลย คุณติ๊กชอบเป็นวงไหน
อดิฉันชอบวงสุดท้ายนะ
น่ะ เห็นไหม
ชอบขนาดเม็ดที่แบบว่าใหญ่มาก
<laughs> เน้นแบบเม็ดยอดใหญ่ๆเลยนะ
แล้วก็ การเจียระไนอย่างที่บอกแล้วว่าเขาเป็นการ mix ที่ผสมผสานแล้วสวยจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับวงที่สามนี่ก็อ่ะดิฉันชื่นชอบแล้วกัน
ได้นะคะ
คุณบุ๋มชอบวงไหน
โอ้โห จริงๆก็
ตัดสินใจยาก
ใช่ยากมากเลยทั้งสามวงนี้สวยคนละแบบนะคะ เพราะฉะนั้นมาฟังราคากันอีกหนึ่งครั้งดีกว่า
ได้เลยทบทวนสินค้ากันอีกครั้งหนึ่งครั้งนะคะสำหรับชิ้นแรกที่นิ้วชี้นะคะ ประดับไปด้วย amethyst เจ็ด เม็ดค่ะ peridot สิบสอง เม็ดน้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม กะรัตนะคะ รหัสสินค้า หนึ่งสองสองสองสี่ ค่ะ ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้รับไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ชิ้นที่สองอ่ะที่นิ้วกลางแหวน ห้า เม็ดเรียงที่วันนี้มาแบบงานดีไซน์หรือว่าเจียระไนของพลอยเนี่ยเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ซึ่งแปลกตาขึ้นมาอีกแบบหนึ่งสำหรับชิ้นนี้นะคะ ประดับไปด้วย African Amethyst ห้า เม็ดค่ะ เซียมอน สิบสาม เม็ดนะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ กะรัต รหัสสินค้า สี่ห้าหนึ่งสามเจ็ด ค่ะ ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้รับไปเลยเช่นเดียวกับวงแรก สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนชิ้นที่สามนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
สวยมาก
ชิ้นนี้บอกแล้วว่าคุ้มค่าตรงที่เม็ดยอด
ใช่
เม็ดยอดเม็ดเดียวนะคะ เป็น African Amethyst น้ำหนักมาถึง ห้าจุดสามสี่ กะรัตค่ะแน่นอนมี white topaz อีก สิบ เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่
ค่ะ
ห้าจุดสามเก้า กะรัต
ค่ะ
รหัสสินค้า สามสาม เจ็ดห้าแปด ปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท วันนี้พิเศษไปเลย หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แต่ละชิ้นนะคะท่านผู้ชมคะไม่ว่าจะเลือกเป็นวงที่หนึ่งหรือว่าวงที่สองหรือว่าวงที่สาม
ค่ะ
ได้รับชิ้นนี้ไปด้วยสินค้าของสัมมนาคุณสวยๆนะคะ
นี่เลย ใช้แล้วเป็นแหวนโกเมนนะคะคุณผู้ชมนะคะ เจียระไนเป็นทรงกลมนะคะ เม็ดละ หนึ่งจุดห้า สตางค์ทั้งหมด เก้า เม็ดด้วยกัน
ถูกต้อง
น้ำหนักกะรัตรวม สิบสี่ สตางค์นะคะ ราคาปกติ สองพันเก้าร้อย บาท วันนี้รับไปฟรีๆ หนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สนใจแล้วนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ
ถูกต้องค่ะทั้งสามชิ้นวันนี้นะครับให้เฉดสีที่แบบว่าดูหวานหวานดูแล้วสบายตามากๆแน่นอนท่านผู้ชมคะท่านใดจองเข้ามาเราขอยินดีกับท่านผู้ชมด้วยแต่ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมคะเวลาหมดลงแล้วยังไงก็ขอฝากดูอีกเทปหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีอีกเทปหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแต่ว่าตอนนี้นะคะคุณบุ๋มดารันพรและดิฉันติ๊บเปียธิดาต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากท่านผู้ชมไม่อยากพลาดเครื่องประดับพลอยธรรมชาติในราคาพิเศษแล้วแล้วก็
กด subscribe ตรงนี้เลยนะคะ กดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ